4 สิงหาคม 2568 กลายเป็นประเด็นร้อนในวงการหมอลำที่โลกออนไลน์ให้ความสนใจไม่น้อย เมื่อแม่เลดี้ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลมีเดีย หลังมีรายงานว่าเธอถูกฟ้องร้องในคดีหมิ่นประมาท โดยผู้ฟ้องเป็นศิลปินหมอลำสาวชาวไทยรายหนึ่ง ไม่ขอเปิดเผยชื่อ ซึ่งดำเนินการฟ้องผ่านศาลในประเทศไทย คดีหมิ่นประมาทตามกฎหมายไทย เป็นคดีอาญาความผิดส่วนตัว ซึ่งหมายความว่าผู้เสียหายต้องเป็นฝ่ายร้องทุกข์เองต่อศาล หากเห็นว่ามีบุคคลใดพูด หรือเผยแพร่ข้อความที่ทำให้ตนเสื่อมเสียชื่อเสียง ในกรณีนี้ผู้ฟ้องเป็นฝ่ายหมอลำสาวในไทย ส่วนแม่เลดี้อยู่ต่างประเทศ ซึ่งทำให้เกิดข้อจำกัดหลายประการ เช่น การส่งหมายเรียก การเรียกตัวจำเลย และการดำเนินกระบวนการพิจารณาอย่างเต็มรูปแบบ แม่เลดี้ เธอไม่ได้เดินทางกลับมาขึ้นศาลเองที่ประเทศไทย เนื่องจากตนพำนักอยู่ที่ประเทศสวีเดน แต่ได้มอบอำนาจให้ทนายความเป็นผู้ดำเนินการแทน ซึ่งถูกต้องตามกระบวนการในคดีหมิ่นประมาท แม่เลดี้โพสต์แสดงความคิดเห็นอย่างมีอารมณ์ขัน แต่แฝงด้วยการเสียดสีว่า คุณรู้หรือไม่ ฟ้องจำเลยที่อยู่ต่างประเทศ ถ้าอยากให้จำเลยมาศาลต้องไปฟ้องที่ศาลโลก เสมอ 0-0 ต่อมาในโพสต์อัปเดตเพิ่มเติม เธอยังกล่าวอีกว่า ศาลโลกไม่รับฟ้องเรื่องไร้สาระแบบนี้ค่ะ ทนายเขาไม่ทราบหรอคะ ฮ่าฮ่ารู้แหละ แต่จะเอาเงิน โพสต์ดังกล่าวกลายเป็นไวรัลเล็กๆ ในกลุ่มคนติดตามข่าวหมอลำ โดยมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างหลากหลาย ส่วนใหญ่ให้ความเห็นแนวขำขันและประชดประชัน เช่น สะใจจ้า แม่ไปแซะมัน เดี๋ยวมันก็กลับมาไทยจริงแหละ ฮ่าฮ่านอกจากนี้ยังมีคนตั้งข้อสังเกตว่า การดำเนินคดีในครั้งนี้อาจไม่ได้มุ่งหวังผลทางกฎหมายจริงจัง แต่เป็นการปลอบใจตัวเอง หรือระบายความคับข้องใจมากกว่า ผลที่แม่เลดี้เรียกว่า เสมอ 0-0 นั้น อาจหมายถึงศาลพิจารณาว่า พยานหลักฐานของทั้งสองฝ่ายไม่หนักแน่นเพียงพอจะเอาผิดจำเลย ซึ่งในหลักกฎหมายอาญา หากมีความสงสัยศาลจะตีความให้จำเลยเป็นผู้บริสุทธิ์ ดังนั้นผลที่ได้คือ ยกฟ้อง แม่เลดี้ไม่ต้องรับโทษใด ๆ และคดีถือเป็นอันสิ้นสุดในศาลชั้นต้น หากโจทก์ต้องการดำเนินการต่อจำเป็นต้องยื่นอุทธรณ์ภายในกำหนดเวลา โดยทั่วไป 30 วัน อันนี้โดยคร่าวๆครับ หนึ่งในคำถามที่ชาวเน็ตตั้งกันบ่อยที่สุดก็คือ ทนายรู้หรือไม่ว่าโอกาสฟ้องคดีนี้แล้วชนะมีน้อยมาก ถ้ารู้แล้วรับฟ้องทำไม หรือแค่หวังค่าจ้าง คำถามเหล่านี้ไม่ได้ไร้เหตุผล เพราะคดีหมิ่นที่ฟ้องผู้ที่อยู่ต่างประเทศนั้น มีอุปสรรคทางกฎหมายสูงมาก เช่น การส่งหมายข้ามประเทศยาก จำเลยอาจไม่สามารถบังคับให้มาขึ้นศาลได้ แม้ฟ้องได้ แต่ศาลอาจมองว่าไม่มีเจตนาทำให้เสียหายร้ายแรง ไม่มีหลักฐานชัดเจนพอที่จะลงโทษ เมื่อรู้ผลล่วงหน้าแล้วแต่ยังรับงาน บางคนจึงตั้งข้อสังเกตว่า อาจเป็นทนายที่หวังค่าจ้างจากความแค้นของลูกความ มากกว่าความหวังผลในกระบวนการยุติธรรม แง่คิดจากกรณีนี้ ก่อนฟ้องใคร ควรปรึกษาทนายอย่างลึกซึ้งจริงจัง ไม่ใช่แค่จ้าง เพราะอยากเอาชนะหรือสะใจ คดีหมิ่นไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เพราะเสียเงิน เสียเวลา และอาจไม่คุ้มค่าหากอีกฝ่ายอยู่นอกอำนาจศาลไทย ทนายดีๆ จะไม่รับทุกคดี ถ้าเห็นว่าไม่มีทางชนะ หรือเป็นคดีกลั่นแกล้ง ฝ่ายจำเลยที่รู้กฎหมายและมีทนายดีกลับสามารถตั้งรับได้แบบไม่เสียหายอะไรเลย คดีหมิ่นระหว่างแม่เลดี้ที่อยู่ต่างประเทศ กับหมอลำสาวในไทย กลายเป็นกรณีศึกษาที่ดี ให้หลายคนได้เห็นว่า ตั้งแต่การฟ้องคดีไม่ใช่คำตอบเสมอไป โดยเฉพาะเมื่ออีกฝ่ายไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจศาลไทย หากมีการอุทธรณ์หรือเคลื่อนไหวเพิ่มเติมจากทั้งสองฝ่าย ทีมข่าวจะติดตามและรายงานความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง หรือรอฟังจากปากแม่เลดี้อีกทีครับ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ติดตาม รับชม และให้กำลังใจกันเสมอ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลก เสียงของทุกคนมีค่าสำหรับเรามากๆ การได้แชร์เรื่องราว เหตุการณ์ และความจริงในมุมที่หลายคนอาจไม่รู้ คือสิ่งที่เราตั้งใจเสมอ ขอบคุณที่เปิดใจรับฟัง และอยู่เคียงข้างกันตลอดมา หวังว่าเรื่องราวนี้จะให้ทั้งความรู้ มุมคิด และรอยยิ้มกับทุกคน แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะครับ